ก็จะสามารถทำลายจอห์นวิกได้ แม้ว่ามาคิสจะอธิบายเหตุผลของเขาออกมา แต่สภาสูงก็ไม่เห็นด้วยที่มาคิสจะทำให้เกิดการนองเลือดในโอซาก้า มาคิสก็ตอบไปว่าก็การนองเลือดนี่แหละที่คือแนวคิดของจอห์นวิกก่อนที่มาคิสจะเรียกให้คนเลี้ยงหมาเนี่ยเข้ามาพบ มาคิสได้ถามชื่อของคนเลี้ยงหมา แต่เขาเนี่ยก็ไม่ยอมบอกชื่อ บอกเพียงแค่ว่าเขาเป็นคนไม่สำคัญ ก่อนที่มาคิสจะยื่นข้อเสนอให้กับคนเลี้ยงหมาในการตามหาตัวจอห์นวิก คนเลี้ยงหมาจึงต่อรองว่าจะต้องจ่ายเงินมาก่อน เขาถึงจะยอมตามหาตัวจอห์นวิกให้ และเขาก็ต้องการเงิน 25 ล้านดอลลาร์พร้อมกับกองทุนบำนาญถ้าหากจอห์นวิกตาย และเมื่อคนเลี้ยงหมาบอกราคามา มาคิสจึงไม่สนใจ เพราะว่าราคาที่เขาเรียกมานั้นมันมีมูลค่าสูงเกินไป คนเลี้ยงหมาจึงบอกกับมาคิสว่าจะหาตัวจอห์นวิกหรือว่าจะรอให้จอห์นวิกมาหานายกันล่ะ ถ้าทางเลือกที่ 2 ถ้าเรารอให้จอห์นวิกมาหาตัวเราเจอ สิ่งที่ทำได้ก็มีเพียงแค่นอนรอความตายเท่านั้น มาคิสจึงยอมรับข้อเสนอจากคนเลี้ยงหมา แล้วข้อตกลงนี้ก็ได้ตกลงกันที่ 23 ล้านดอลลาร์ ทางด้านของจอห์นเขาได้เข้ามาเจอกับวินสตันที่ในตอนนี้วินสตันกำลังยืนไว้อาลัยให้กับซาลอน วินสตันบอกว่าตอนนี้สภาสูงได้มอบอำนาจให้ชายฝรั่งเศสที่มีชื่อว่ามาคิสเดอกามองในการตามล่าตัวของจอห์นแล้ว และศัตรูของเขาตัวจริงก็คือมันนั่นเอง จอห์นจึงถามไปว่าจะไปหาตัวมาคิสได้ที่ไหน วินสตันจึงบอกว่าหมอนั่นอยู่ที่ปารีสพร้อมกับถามว่าเรื่องนี้มันจะจบยังไง จอห์นก็บอกว่ามันจะต้องตายเหมือนหมา วินสตันจึงบอกว่าถ้าจอห์นทำแบบนั้นอีก เรื่องก็จะไม่จบสักที